เอาไหมเอาไหม เอาชาไทยไหม
เอาอีกขออีกหน่อยได้ไหม <laughs> เอาน้ำแข็งเดิมนี่แหละ น้องบอยผงมัทฉะถ้ายังไม่เปิดเก็บในช่องฟรีซก่อนนะคะเอาแค่กล่องมาโชว์ก็ได้ครับผม จะได้ไม่เหลืองครับ จัดการแล้วครับผม ไอแอดมินไม่ได้บล็อกนะทุกคนคือระบบพอมันเป็นสลิปซ้ำใช่ไหมหรือมีมีการทำผิดกฎนะ ระบบที่แอดมินเราสื่อมา มันจะบอก ทุกคนก็สิเข้าใจว่าแอดมินบอกมันบ่แม่นเด้ครับ
ไม่แปลกดีว่า ที่ว่าแปลก
หนูก็ว่ามันแปลกๆหนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
แปลก
ฝาแฝดอยู่ขอนแก่นครับผมผมอยู่สารคาม เห็นบ่อีกบ่กี่มื้อก็ต้องได้เปิดวงแล้ว อยากกินกาแฟเย็นจังเลย ตั้งแต่รู้จัก เอ บี สนับสนุนทุก อี พี เลยค่ะขอบคุณมากครับ ก็ตาม เพื่อนว่า คือเราทำอยู่ตลอดเนาะก็เข้าใจพี่น้องอยู่ครับถ้า ก็คือไม่ได้หมายความว่า อ่าพี่น้องคนที่ไม่ซื้อไม่รักกันนะครับแต่คือทุกคนความผอมต่างกันเนาะ เขาก็อยากให้ซื้อทุกคนล่ะครับแต่ว่าคันบ่ซื้อผมก็บ่ว่า แล้วก็บ่ได้น้อยบ่ได้หยังก็ถือว่าพี่น้องฮักกันอยู่ก็สนับสนุนทั้ง ด้านการกดแชร์กดไลค์
เขาบอกว่า ต้องรอสองชั่วโมงก่อนค่อยเสียบปลั๊กได้
มึงเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่เสียบเขาเขาบอกว่าแผงคอยเย็นต้องให้น้ำยามันนิ่งก่อนมันมีการเคลื่อนที่
ฮะ
ตู้
ก็นั่นแหละก็ที่ก็ไปจำได้ว่าเขาให้เสียบเอาไว้สองชั่วโมง
น้องออยโอนยอดนี้ให้พี่แบงค์หน่อย
แค่
แล้วก็ส่งสลิปไปให้แกนะขอบินเขาด้วย เอาขนมาแล้ว ขนมาถึงแล้ว มี ขนไก่โต้งมาหรือยังผ้ากากเพชรมาหรือยัง